สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกับบุญปลูกลูกอีสาน channel วันนี้ไปที่สวนไปเก็บ มะพร้าวมา เราก็เลยขูดมะพร้าวเอามาคั่วคั่วคั่วเอาน้ำตาลใส่ใส่เกลือนะคะคั่วคั่วอันนี้เรียกว่าทำไส้ขนม ส่วนขนมที่เราจะให้ ดูวันนี้เป็นขนมประยุกต์นะคะ แล้วก็คั่วคั่วคั่วไปอย่างนี้ ส่วนผสมก็คือมะพร้าวที่เราขูดนะคะเขาเรียกมะพร้าวทึนทึกขูดแล้วก็ใส่เกลือใส่น้ำตาลใส่มะพร้าว คั่วจนมันเหลืองนะคะ เอาไว้เป็นไส้ นี่คือการทำไส้ขนมหมก คั่วจนได้ลักษณะนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ นี้เราก็พักไว้ ทีนี้พอพักไว้เสร็จเราก็มาดูส่วนที่เราจะทำแป้ง ด้วย มันแก้วแล้วก็ ถั่วเขียวนะคะ ถั่วเขียวกระเทาะ ทีนี้พอเสร็จแล้วมันสุกแล้วเราก็ เอามาบี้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 ค่ะบี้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 ถั่วเขียวกับมันแก้วที่เรานึ่งไว้มันแก้วสีเหลืองนะคะ พอบี้บี้ไปเรื่อยๆเราก็เอากล้วยมาใส่กล้วยเมื่อเช้า ญาติเราแบ่งให้ครึ่งหวีนะคะเราก็เอามาบี้บี้อะค่ะบี้จนละเอียดบี้ใส่กล้วยใส่แป้งให้เรียบร้อยนะคะ ขั้นตอนนี้ก็คือมีส่วนผสมก็ กล้วย แป้งข้าวเหนียว แล้วก็ถั่วเขียว แล้วก็มันแก้ว บี้บี้จนมันเข้ากัน แล้วก็ใส่เกลือนิดนึงนะคะ ใส่เกลือนิดนึง ใส่ น้ำตาลนิดนึงด้วย แล้วก็ใส่ แป้งข้าวเหนียว แล้วเราก็ใส่กะทิลงไป กะทิตรงนี้เราใช้กะทิกล่องนะคะ เพื่อไม่ให้มันบูดง่าย ใส่ลงไปเราไม่ได้เติมน้ำนะคะ เราใช้กะทิเลยเพราะเราทำไม่เยอะ พอใส่กะทิเสร็จเราก็คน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 ให้มันเข้ากันนะคะ คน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 ให้มันเข้ากัน จนว่ามันเป็นเนื้อเดียวกัน พอคนเข้ากัน นี่ลักษณะของการคนก็จะคนแบบนี้นะคะเพื่อนๆ นี่ขนมนี้นะคะ เราประยุกต์เอา นี่คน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 เข้ากัน ส่วนนี้ก็จะเป็นแป้งนะคะ แป้งคล้ายๆกับแป้งห่อขนมหมก แต่เราใส่กล้วยไปด้วย มันอารมณ์คล้ายๆจะเป็นขนมกล้วยด้วยนะคะ พอเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ได้ลักษณะอย่างนี้นะคะ เอาแป้งใส่คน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 ให้มันพอดี พอเราได้เรียบร้อยแล้ว พอขั้นตอนนี้เราก็ไปเก็บใบตอง วันนี้ฝนตกเราก็ได้ตองมานะคะ นี่ลักษณะมันจะประมาณนี้ไม่ข้นเกินไปไม่เหลวจนเกินไปนะคะ คล้ายๆกับความเหลวของการทำขนมกล้วย เราได้ใบตองมาวันนี้เราได้ใบตองสดๆๆมากเลย เราไม่สามารถที่จะทำเป็นห่อหมกได้ แป้งข้างนอกให้มันเป็นห่อหมกข้างในมันเป็นไส้ เราทำไม่ได้เราก็ประยุกต์เอานะคะ นี่ใบตองเราออกเอาไปเก็บมาฝนมันตกๆ เราก็ประยุกต์เอาห่อลักษณะนี้กัดหัว กัดท้ายด้วยไม้จิ้มฟัน พอห่อเสร็จเราก็ตัดนะคะ ตัดหัวท้าย ตัดหัวท้ายแล้วเราก็เอาไปนึ่ง ทำแบบนี้จนเสร็จนะคะ ตัดหัวตัดท้ายเห็นไหมคะ ห่อจนมันหมดนั่นแหละค่ะ เพื่อนๆ นี่เห็นไหมคะ รสชาติมันออกมามันจะเป็นคล้ายๆขนมกล้วย ขนมกล้วยแล้วก็จะมีไส้นะคะ นี่เรานำไปนึ่ง นึ่งแป๊บหนึ่งก็สุกนะคะ ให้แป้งข้าวเหนียวสุกก็แปลว่าใช้ได้ พอเสร็จแล้วเราก็มาแกะหน้าตาก็จะประมาณนี้ ตรงฉ่ำๆนะคะ ก็จะเป็นไส้มัน นี่เราก็ใช้ช้อน ตอนนี้มันยังแหลวอยู่ มันยังแหลวภาษาไทยนะคะ เนื้อมันยังไม่แน่น มันยังไม่เย็น มันก็แหลวๆอยู่ แต่รสชาติมันจะมี texture ก็คือคล้ายขนมกล้วย กลิ่นกล้วยจะมาก่อน
รสชาติก็จะหอมหวานมัน น่าอร่อยไหมคะ เพื่อนๆ ลองประยุกต์ดูอะไรที่เรามีนะคะ สำหรับคลิปนี้ฝากขอบคุณที่ติดตามขนมของเรานะคะ ขอบคุณ อย่าลืมกดติดตาม